เฮ้ยฉันเบื่อแล้ว ฉันต้องมาติดอยู่ในวนลูปของฝันอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ร้านขนมทองดีเนี่ย นายทองดีเนี่ยเฮ้ยฉันเกลียดเหลือเกิน ฉันไม่อยากมาอยู่ในฝันนี้แล้ว ฉันจะร้องไห้ ฉันอยากไปอยู่ชีวิตแบบสงบสงบ หรือว่าอาถรรพ์นี่มันมาจากบ้านร้างกันฮะ อืม ก็ช่างมันเถอะ อืม ไป เดี๋ยวไปกันเลยต่อไอ้ต้องมาขายขนมอีกเนี่ยเอ้ยโอเค ลูกค้าก็เริ่มเข้ามากันละ อ่า เอาอะไรดีครับ อืม อืม ผมเอาไส้หวานครับ อ๋อ เอาแค่อันเดียวนะครับ ใช่ครับ เอาแค่ไส้หวานอันเดียว ราคาทั้งหมดกี่บาทล่ะ อ๋อ ราคาทั้งหมดห้าบาทครับ โอเค เดี๋ยวฉันขอหาตังค์ก่อนนะ เออ นี่ไง ห้าบาท อ่ะ เอาไปห้าบาท อืม ขอบคุณมากเลยครับ อืม เอาลูกค้าคนต่อไป เอ้ยเดี๋ยวลูกค้าคนเก่ายังอยู่เลยเนี่ย เอ้ยคุณครับ ลูกค้าคนต่อไปกำลังจะมาครับ อ่า ผมขอยืนอยู่ตรงนี้ก่อนไหม เอาคุณจะยืนทำไมอ่ะ คุณซื้อแค่อันเดียวไม่ใช่เหรอ หรือคุณจะซื้ออีกอันนะ มีทั้งไส้เค็มมะพร้าวอ่อนรวมมิตร อ่า ไม่เอาไม่เอา อืม ฉันขอยืนตรงเนี้ย ฉันขอคุยกับเพื่อนในโทรศัพท์ก่อนนะ โอ้ย คุณออกไปได้แล้วคุณหุ่นมันกำลังจะเข้ามาแล้วคุณหุ่นมันจะกินผมแล้ว อะไรเนี่ยแกพูดเรื่องอะไรตูมรีบหน้าเลย รีบวิ่งแล้วว้ายเอ้ยเดี๋ยวตังหล่นหมดเลยเอ้ยมาช่วยเก็บกันสิเอ้ยนั่นมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเนี่ยเอ้ยช่วยด้วยเอ้ยนั่นมันหุ่นตุ๊กตาสีเหลืองกำลังเข้ามาไรอ่ะเฮ้ยเพื่อนเป็นไรไหมเออไม่เป็นไรอ่ะเอ้ยแต่ตังหล่นเต็มหมดเลยแล้วโทรศัพท์ก็หล่นด้วยเอ้ยไอ้ลุงกลับมานี่ก่อนกลับมามาซ่อมโทรศัพท์เลยเนี่ยเอ็งขับโทรศัพท์คาหล่นนะเห็นไหมเอ้ยเก็บตรงนี้ก่อนดีกว่าเฮ้ยหลบตรงนี้ก่อนดีกว่า มีลิ้นชักอยู่เฮ้ยเผื่อจะมีอะไรฮะอืมอ้อยเฮ้ยตกใจหมดเลยเฮ้ยเงียบๆไว้เฮ้ยนี่มันขวานนี่เฮ้ยเอาขวานไปเลยขวานไปทุบหัวบ้านั่นบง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 เออใจแกบังอาจนักเหรอตายเออแกบังอาจนักมาทำชาติตายได้รอบหน้าไม่โดนเพื่อนข้าสับตูดแน่เอ้ยไม่พอยังเอาน้ำไหลอีกเไฟฟ้าช็อตไฟฟ้าดูดตายเออ แค่ฆ่ากันยังไม่พอยังใช้น้ำสิไฟฟ้าช็อตตายเอ้ยเหลือแต่โครงกระดูกแล้วเนี่ยอย่าเพิ่งมายุ่งได้ไหมไอ้นี่ขนาดตายแบบสมบูรณ์ยังไม่ทำอะไรเลยนะนี่ตายเหลือแค่โครงกระดูกยังจะทำอะไรอีกมั้ยไม่แน่ใจว่ามันตายแล้วหรือเปล่าอ่าเดี๋ยวหยุดก่อนอ่า เออเอามีดจิ้มตาอีกโอ้ยตาบอดแน่ขึ้นสวรรค์แล้วตาบอดเนี่ยเฮ้ยโปรดติดตามตอนต่อไปด้วยเฮ้ย อาจจะไม่ได้เห็นฉันอีกต่อไปแล้วนะเพราะตาบอดมาก โอ้ยตายไม่พอยังทำร้ายอีกโถเอ้ยโปรดติดตามตอนต่อไป